ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวโซคูทั้งหลายนะครับ <laughs> นี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่โค้ดนะครับ ใช่เปล่าน้องยังฮาริมใช่แล้วหนูอยากได้โค้ด <laughs> ใช่เปล่ากาอึน
어, 저 때 문에 털 이 날렸 나요? 어, 미안해 요. 잘 털고 왔어야 했는 데. <laughs>
저희 방송은 언제나 새로워 요.
กาอึนอะฉันก็ไม่อยากได้โค้ดหรอกนะ
매 번 새로운 난장판이 펼쳐지 죠.
แต่ถ้านายจะให้ฉันจะดีใจมากเลย <laughs> โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมสอนวิธีการใส่โค้ดนะครับ อย่างแรกเลยคือเข้าไปที่แถบสามบน สามขีดด้านบนนะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟือง แล้วก็เข้าไปที่การจัดการบัญชีนะครับ แล้วก็เราจะเห็นตรงที่ใส่คูปองนะ ใส่คูปองส่วนรหัสก็เป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย เป็น S S V I P นะครับ แล้วก็หกสามตัวนะครับ หกหกหก อ่า นี่ครับ ตัวใหญ่หมดเลยนะ S S V I P หกหกหก นะครับ กดตกลงเราก็จะได้ของตามนี้นะครับ ก็จะได้แฟ้มได้คูปองสุ่มนะครับ แล้วก็เงินอีก ห้าหมื่น นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ